อาจารย์นิดนึงค่ะ
ฮะ โอ้มีสัญญาณอะไรจากพระเจ้าบ้างเหรอครับพระเจ้าพูดพระเจ้าให้ดูทีวีพระเจ้าให้ฟังวิทยุจากมือถือจากเฟซจากไลน์จากอะไรก็ได้ที่เรามองเห็นเนี่ย พระเจ้าเตือนเราได้พระเจ้าใช้ได้
อันนี้พระเจ้าบอกอาจารย์เหรอคะ
รู้ได้ยังไงว่ามาจากพระเจ้าอันนี้ตอบยาก ครับเราจำแนกยากมาก บางครั้งไม่ได้มาจากพระเจ้าก็มีมาจากมนุษย์ก็มีมาจากซาตานก็มี รู้ได้ยังไงว่ามาจากพระเจ้าถ้าคนที่เป็นผู้ชนะถ้าคนที่รู้จักสังเกตวิญญาณ ในพระคัมภีร์นะครับมีของประทานชิ้นหนึ่ง ที่ให้ผู้เชื่อหลายคนของประทานชิ้นนั้นก็คือของประทานสังเกตวิญญาณของประทานสังเกตว่าอะไรที่เป็นของพระเจ้าอะไรที่ไม่ใช่ของพระเจ้า เขารู้ได้
แค่รู้แต่
เราก็ไปหาคนนั้น
คือรู้แต่ว่าไม่ได้เห็นใช่ไหมคะไม่ได้เห็นในฝ่ายวิญญาณ
ไม่ได้เห็นในไฟไม่ได้เห็นครับแต่รู้
แต่รู้
นะครับว่าอันนี้เป็นของปลอมอันนี้เป็นของจริงอันนี้เป็นการเตือนมาจากพระเจ้าอันนี้ไม่ใช่การเตือนมาจากพระเจ้าเขารู้ได้ ครับ
อาจารย์
ถ้าสมมุติว่าเฟซนะครับมันเด้งขึ้นมามีคำอะไรบางอย่างที่เขียนออกมาปุ๊บเนี่ยเขาอ่านปุ๊บแล้วในเวลานั้นคือหัวใจของเขานะครับต้องการแสวงหาอะไรสักอย่างใช่ไหมปรากฏว่าเขาได้รับคำตอบอันนั้นมาจากใคร
จากพระเจ้า
ก็มาจากพระเจ้าสิ ใช่ไหม
คำนั้นเป็น discern
พี่น้อง ออยนะครับกำลังกระวนกระวายเรื่องลูกสาวที่คิดแต่เรื่องยักษ์ยักษ์ยักษ์ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเขากลับบ้านมาอธิษฐาน แล้วพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเขาโดยการพูดออกมาเป็นภาษาพระวิญญาณสุดท้ายก็ทุกอย่างก็ดีกลับมาเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมลูกสาวก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องยักษ์อีก มาจากใคร มาจากพระเจ้า ถ้าพระเจ้ามาเตือนเราเองไม่เรียกว่าคำพยากรณ์เรียกว่าคำเตือน คำพยากรณ์ก็คือพระเจ้าให้เราแล้วเราไปบอกคนอื่นอันนี้เรียกว่าพยากรณ์
แต่ถ้าบอกกับตัวเราเองก็คือเตือน
ถ้าบอกกับตัวเราเองก็คือเตือนไม่เรียกว่าพยากรณ์
พี่เจขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่เจครับ
ครับ
โทษนะขอขัดจังหวะจำเป็นหน่อยนะครับ มันเกี่ยวเนื่องมาเมื่อวานที่ผมขึ้นออกไปพูดนะครับ
ครับผมพี่น้องตุ้ม
ทีนี้แล้ววันนี้ ครับ วันนี้ได้เรียนเกี่ยวกับ การอยู่ใต้พระบัญญัติ ทีนี้ก็มีข้อสงสัยนิดนึงว่า
โอเค
อย่างที่ผมบอกว่าทางผู้นำทางสบเรียกผมคุยใช่ไหมครับ
ครับ
เรียกว่ามาขอคุยส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ควรจะไปฟังตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็ ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เขาเตือนเราแล้วก็ หวังดีกับเราแต่เขาหวังดีในสิ่งที่เขายังไม่ได้เปิดตาใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ทีนี้ระหว่างที่เขาเตือนเราเนี่ยหรือเขาอาจจะตำหนิเราเนี่ยเราจะ โมโหนิดนึงแต่ว่ามันโมโหแต่พอเข้ามาว่าเกี่ยวกับ อาจารย์เจสอนผิดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะฮะมันจะมีความโมโหขึ้นมันมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าคล้ายๆว่าเราทราบว่า สิ่งที่อาจารย์เจสอนเนี่ยถูกต้องแต่เขามาพูดว่าเป็นผิดเพี้ยนอะไรเงี้ยทำให้เรามี
โมโห
โมโหนิดนึงแต่ทีนี้ผมการที่ผมโมโหเนี่ยผมมาคิดถึง พระคำเนี่ยเกี่ยวเรื่องผลพระวิญญาณ ว่าที่เราไม่โต้ตอบเนี่ย แล้วเราโมโหแล้วค่อยๆหายโมโหเนี่ย แล้วก็มีสิ่งมาดลใจว่าให้เรา ถ่อมต่ำยอมเสียเปรียบเนี่ย มันจะมาอยู่ในผลของพระวิญญาณที่ ความอดทน
ใช่ครับ
หรือการบังคับตนเอง
ทั้งความอดทนและการบังคับตนเองด้วย
ห รือว่าที่เราบังคับตนเองหรือว่าเราต้องอดเก็บอดกั้นไม่ให้โมโหเนี่ยมันอยู่ ใต้พระบัญญัติหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ในคาลาเทียนะครับมีคำหนึ่งที่บอกว่าผลของพระวิญญาณก็คือการบังคับตนเองใช่ไหมครับการบังคับตนเองในที่นี้ก็คือพระคริสต์เป็นคนบังคับตนเองในเรา พระคริสต์เป็นคนสั่งเป็นคนบังคับให้เราทำได้ ไม่ใช่เราอดกลั้นไม่ใช่เรากำลังของเราเองไม่ใช่ครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ คือคริสเตียนผู้ชนะที่มีพระวิญญาณมีผลของพระวิญญาณแล้ว นะครับเราสามารถพูดได้ว่า yes กับ no คือเราพูดง่ายๆเลยเราเห็นนะครับมันล่อลวงตาใจเรานะครับเราก็คิดอยู่ว่าโอ้อยากได้หรือว่ามีคนมาทำให้เราโมโหนะครับเราคิดกำลังจะโมโหเราบอกว่าไม่ ไม่โมโห แล้วก็เดินหนีแล้วก็บอกว่าเอเมนขอบคุณพระเยซูครับผมรักพระองค์ ครับคือการบังคับตนเองที่ง่ายๆบังคับง่ายๆเคยเห็นรถสมัยก่อนไหมรถเก๋งสมัยก่อนบังคับยากมากเนาะ บังคับยากยากเพราะว่ามันเป็นสมัยรถสมัยเก่าครับไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรคือแบบเทคโนโลยีเก่าสมัยเก่าคือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยโอ้มันยากมากต้อง แบบนี้แต่สมัยนี้ง่ายไหม สมัยนี้ power เขาเรียกว่า power steering <laughs> เวลาเลี้ยวนะครับเวลาทำอะไรนะครับมือเดียวเลยนิ้วเดียวก็ยังได้ ใช่ไหมแล้วก็เล่นมือถือด้วยเล่นเฟซกดไปด้วยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีก <laughs> ใช่ไหมสบาย การบังคับตัวเองการบังคับตนเองของพวกเราผู้ชนะที่มีผลของพระวิญญาณก็คือเราบังคับแบบง่ายๆเราบอกว่าไม่ แล้วก็เดินหนีไป ครับไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมไม่ไม่นะไม่ ไม่วิ่งไปใส่เลย <laughs> เอเมน
แต่แล้วเวลาบังคับให้มันออกมาอัตโนมัติทำไงคะ
อะไรนะครับ
มันมาโดยอัตโนมัติ
แน่นอนครับคือชีวิตใหม่ธรรมชาติใหม่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติครับเราไม่ต้องเรียก แล้วเราไม่ต้องบอกเราไม่ต้องทำอะไรออกมาเองเลยครับเอเมนขอบคุณพระเยซูเฉยๆนะครับไม่รู้สึกอะไรเลยไม่โกรธเลย ครับ พี่น้องเหนื่อยไหมครับ ไม่ผมไม่เหนื่อย ครับผมสอนที่ลาวนานกว่านี้อีก จำกันได้ไหม ตอนที่ผมไปสอนแต่ละแห่งนะครับหลายชั่วโมงครับแล้วยืนด้วย มีอยู่ครั้งหนึ่งสอนตั้งแต่ 11 โมงบ่าย 11 นะครับจนถึงตี 3เลย โอ้ก็เหนื่อยครับพอดี พี่น้องนะครับจ้องตาผมคือครั้งแรกตอนเที่ยงคืนผมบอกว่าเราพอกันดีไหมเที่ยงคืนแล้วกลับบ้านไปนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนใหม่ พี่น้องมองผมแล้วบอกว่าไม่ ขออีกสัก2 ชั่วโมงผมก็โอเคได้งั้นตี 2พอดีสอนไปถึงตี 2นะครับผมบอกว่า พี่น้องครับพอได้พอโอเคไหมพอไหม เขาบอกไม่ขออีกนิดนึง พอถึงตี 3นะครับผมบอกว่าพี่น้องครับ ผมไม่ไหวแล้ว พี่น้องก็บอกอาจารย์โอเคโอเคโอเคอาจารย์ ก็กลับบ้านไปนอน